เวลาตัดมันจะต้องกระตุก
บ่วงที่ดีคือบ่วงที่ปลุกเสกแล้ว แล้วก็ถูกหนู
นั่น นั่น เสกแล้วเด้นี่
เสกแล้วแม่นบ่
ย้านหนูอุบลดับอยู่คันให้ไปนี่ แฮ่งมีน้อยอยู่
<laughs> ว่างๆช่วงรอกินข้าวเช้าเอามันแล่นต่ำแล่นต่ำ
เอาเฮ็ดไว้ บ่หยังดอกถึก
นี
มัน่ถึกหลายแล้วนะมันก็ห่างมันก็เสียไปก็
อืมแม่นอยู่ดอก
เดี๋ยวปักตะกร้าเดี๋ยวปักตะกร้า
เอาแล้วเรื่องที่ว่า
มุมซ้ายล่างมุมซ้ายล่าง
ใส่ความใส่หงายล่ะใส่ความใส่หงายมีผลหยัง
มันก็ข้อดีข้อเสียคันเราใส่
อืม
คันเราไปเจอหญ้าหนาๆนี่คันเราใส่หงายตัวนี้มันจะทับหญ้ามันจะบ่ลงฮอดพื้นนะ
อืม อืม
ลงมาในพื้นนี่คันหญ้ามันเกิดมามันจะทับหญ้ามันสิต้องแข้งใส่จั่งซี้อันนี้คันหญ้าสูงๆลงได้เด้เพราะเราเอาตรงพื้น
อืม อา อา
เอามันเลย
ตัวนี้ไว้ประมาณ
อืม
เดียวมันเลย
นิ้วหนึ่ง
อืม
นิ้วมือเรานี่ให้มันทับนิ้วพอดีนี่
อืม
ช่องว่างมันจะอยู่ประมาณนี้
แล้วแต่สภาพไม้ว่าซั่นเถาะการใส่ความใส่หงายเนาะ
แม่นแม่น นี่ล่ะอันนี้ยาวอันนี้ยาวก็บ่ได้อันนี้ยาวมันก็ใส่ยาวคือกัน
บ่วงดีด บ่วงดีดใส่ได้เบิด
ใส่ไงใส่
ทั้งขวบทั้งไงแล้วแต่สภาพไม้
อา
ไงสำหรับตัวว่า มันดีดดีอยู่เด้ใส่ไง
อืม
แต่ว่าบ่วงลวดธรรมดาบ่แม่นบ่วงดีดนี่
เพราะมันเป็นขั้น
เอาใส่งุ่ม
อืม
ได้คือกันเบิดได้คือกันเบิด
ได้เบิด ได้เบิด มีคนอยากได้อยู่เด้อบ่วงเด้อ
โอ้แต่เฮ็ดใส่เราก็บ่พอใส่อยู่
นี่
บ่มีเวลา
<laughs> แฮ่งแฮ่งหมานหลายก็แฮ่งอั่นต้องเฮ็ดหลายเนาะ
สินค้า
บ่แม่นบ่ถูกหนูเด้ลืมยาม
<laughs> คือล่าสุดตอนนี้บ่ทันได้ไปยามหลายเติบ
เฮ็ดเหี่ยมือพร้อม
สินค้าไหมสินค้าไหม
เออ คันเบ็ด
ไปเตะกับ
จากแม่อ๋อง
เดี๋ยวอองลีจะเฮ็ดคันเบ็ดขายเนาะ
เหี่ยวมือว่าซั่น
ประมาณเมตร50
อ่า
ใส่มือไอ้ช่องตุ้มเพียพาเพิ่นเด้ครับ
<laughs> นี่
ปลาติด
อืมอ่อนหยวบๆเลย โอ้
ของเราคันเบ็ดงามอยู่เดะ
อืม
เอาดมดม
แต่ว่า
มี
ดมไป
เป็นแต่หยวบๆดีเนาะไม้มันอ่อนๆเนาะ
นี่แหละ มึงนั่นนี่
เราหลักดีมัน
คนแห้งเนาะอ๋อง
เอาแบบเป็นน้ำอีกวะ
อืมอุ๊ยเอาแบบนี้ละคำเขาตุ้ยเลยพี่ว่า
นี่น้ำเดืออยู่ครับ
หึแต่ว่าคันตัวอยากใส่อีกอะ
มันสิเบิดไง บ่เป็นน้ำมันบ่เบิดไง
ย่านตุ่มเอาคำเขาคุยเบิ่นบ่
เอาแบบคุยๆกัน
เออ นี่
มาบัดนี้มาเบิ่งวิธีบัดนี้
ผัก
เนี่ยมันแซ่บ
ย่างผักกันจอง อืม
เอาต้องย่างสิมันสิหอม
หอมๆเนาะพ่อเนาะ
ได้รสชาติขนาดเด้
อืม
นะ ถ้าโดนมันก็
อืมเฮ็ดอีหยังก็บ่แล้วป่นเนาะ
นี่ปนกินยามหนาว
ผู้เฒ่าแหมเออ
ปนกินยามหนาวผู้เฒ่าจักหน่อย
อืม
นี่
ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ากินป่นยามมื้อแลงไปเอาซี้นมาจุเนาะพ่อเนาะ
คักคัก เออ
<laughs>
นี่บรรยากาศ
เออ อืมเริ่มยุบแล้ว
เออ
มาค่ะข้าวเช้าแซ่บๆนำกันค่ะ
นะครับมา
มาครับมาพี่น้อง
นี
ไป่ได้แซ่บๆมื้อนี้
โอ้ย นี่ตัวนี้แซ่บแห้ง
แซ่บเบิดแล้วเราเฮ็ดหยังกินอยู่โคกอยู่ป่าสิ
เสียบอีหลี
เอ้
แซ่บเบิดแล้วเนาะ
ยไปได้เท่า ผักกันจองย่างก็หอมดีเนาะ
อืม
เบิ่งค่ะพี่น้อง
อ้าวเขาไม่มีผักกระเดาเหรอปีนั้น
แม่นอยู่พ่อบ่เห็นแต่ว่าพ่อผักอันนี้แบบย่างหนูก็บ่เคยกินเด้
มาได้เกิด
นี่หอมดี
หอม
ตุ้ยเอาเลยป่น
อีหลีอะแซ่บ
ป่นอ่องหลีก็แซ่บแซ่บ
กินกับป่นแซ่บอีหลี
กรุบกรุบกรุบ
อืม
อืมอ๋อ
โอ้ยจะขอบกัน
ลูกสาวก็มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
พอ อืม
จังซี่เลย
หามวนหามวน
อืม
นะเออ
เขาทางแล้วเอายัง เอาช่วยให้น้องนะ
ใช่มาก
สอนมาสอนมา
เออ นี่
การเฮา
ผัดมาม่า อยากหยังก็เฮ็ดกินตัวเนาะ จั่งสิมีแรงไปหื้อหญ้าเนาะเฒ่าตำเนาะ
กินตามมีตามเกิด น้ำมานี่ขาดบ่ได้แล้วติด
เด็กเส้น
ไว้ตลอด
<laughs>
นี่โดนเนาะ เอาหาไปนั่นห้องเฮ็ดบ้านแล้วย้อนนั่นบกก่อน
เฮาสิได้สูบอีกโดนบ่นี่พ่อ
ครับประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง
เป็นตาค่ำบ่ปีนี้
บ่เนี่ย
ปีที่แล้วนี่เฮาบ่แม่นมืดเสาหล้าเลยบ่ฮึสาตะเคียนเนาะแม่นบ่
มืดเลย
อาจจะ ค่ำกว่าเก่ามื้อนี้เพราะว่ามันเฮาลงมาทันได้ไง
อืม
ทุกปีมัน
แต่ว่าหญ้าก็ออกครึ่งนึงแล้วมันบ่น่า
แล้วเฮาก็เฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิ
ยาก ยากที่แรกแล้วมันสบายที่หลังว่าอยู่ดอก
แม่นอยู่
ปีหัวปีหัวปีเฮา
เฮ้ย
ยากแต่เช้าฮอดค่ำมับเลย
ไอ้ที่เฮา
อืม
พันหญ้า
มันยากนำหญ้า
แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะเราได้ปลาไหลนำเนาะ
พันหญ้า อืม
อืมปลาไหลนี่ก็ราคาดีเดะ บ่แม่นแม่ขายเบิดแล้วบ่
โอ้คนซื้อดีเด้อ
เออล็อตแรกที่เรารื้อหญ้านั่นก็ได้หลายเติบเอาเมือให้แม่ขายแล้วเดะ เป็นตาเข้าท่าของเพิ่นอยู่
เอามา
เอามาเดี๋ยวกินอันนี้
เอาไหม
บ่ให้มัน
เอาคันซั้นเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะกินข้าวแล้วลุยเลยเราเดี๋ยวมันสิค่ำสิมืด
น้ำแล้ว
นั่น เอาเขาได้อ๋อ
แล้วมันเอารถจอดที่นั่งรถไม่ไป
แล้วก็ไปเอาอีกเอาไม่เล่น
กินข้าวเช้าแล้วก็ลุยเลย <laughs> เป็นตาได้เก็บง่ายอยู่บ่พ่อ
นะ
ม่วนนี่สิเอาขึ้นเบิดเลยบ่ที่ตัดแล้วนี่
สงสัยคือบ่เบิดดอก
เอาขึ้นบางส่วนเนาะ
เอาเดี๋ยว
เอาไว้ให้มันเป็นนอเป็นแนวปีหน้านำพอให้ได้ปลาสนเนาะ
มันอันนั้นน้ำมันบกลงพอดีได้เฮ็ดให้มันหนัก
<laughs> เออ
เขาก็เลยเอาขึ้นบ่ไหวก็จะเอาขึ้นบางส่วนเล็กๆน้อยๆไป
จ้ะ จ้ะ ย่านค่ำอีกอยู่ดอกเฮามื้อนี้ก็ได้จังได๋ก็เอาให้แล้วล่ะ
ทำลูกเอา
<laughs> จ้า มื้อนี้ต้องแล้วค่ะ
ได้บ่ล่ะบางนึงอัน ได้เอียนคือปลาไหลคืองู ได้งูคือเอียน
อย่าพากันอู้เด้อ
ก็เฮ็ดให้มันสูญพันธุ์นำแน่สิดอกปีหน้ามันยังบ่ลงมาอีก
<laughs> มื้อคืนนี้มัน
มันก็ลงมาคือเก่า
มื้อคืนนี้พากันเฮ็ดแนวกินแหมมันอั่นขึ้นไป4-5โตมีแต่โตใหญ่ๆ
ห่วย
ขึ้นไปแคมป์พู้นน่ะ
มันขึ้นไปเองเลยบ่
มันนำไฟขึ้นไป เออ
ลูกขอบคาเลย ต้มเมื่อกี้นี้
มันใหญ่แฮงเลยนี่
อันนี้ย่างแง่ย่างหนา หนักเติบเลยแหละ
ไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้หรอกเพราะว่ามันจะจี้เห็นด้วย มันจะมีไล่ ต้องตอบข้างล่างไป ถ้าตอบง่ายมันถึงง่ายอยู่ บอกว่าไหนตั้ม เอาทั้ง
โอ้
อ้อมตรงนี้มีแต่ปลาดุกครับท่านกีที่นั่นกีออกมาทั้งใต้นั่นนี่แต่ปลาดุกละ อ๋อดงปลาดุกครับตัวนี้ มันปลาดุกเลี้ยงหรือปลาดุกปล่อยล่ะ เอาเบิดว่าแต่มันอยู่ในนี้ โอ้ตัวน้อยๆนึงท่านมีหัว เออ มันตายแล้วเด้แต่ว่านี่ยอดมันเกิดขึ้นเรา โอ้ปะ
เศร้าตุ่มบ่บัดนี้เฒ่าเศร้าตุ่มเอาแล้วบ่
ตุ้มแล้ว
อ๋อบัดนี้เฮาสิรื้อเอาเลยแม่นบ่
ยกครับ แม่น
ตุ่มเอาปลาได้หลายเติบ ตอนนี้ปลาส่วนหนึ่งแม่เอาไปขายแล้วเนาะแม่เอาไปเลาะขายนำบ้านนี่ล่ะ
มันบ่
เออบ้านบ่อนี่ล่ะเพราะว่ามื้อนี้มันตรงกับตลาดใหญ่เพิ่นแม่ก็เลยว่าเอาไปเลาะ ขายนำบ้านนำเพราะมันได้ระบายปลาออกไปนำเนาะ บ้านนี้ก็สิเป็นส่วนที่ เดี๋ยวเราจะสูบออกให้บกแล้วก็หาในนี่ล่ะค่ะ ได้ไปหลายเติบแล้วล่ะปลาก็ได้ เอ้าอีกบ่โดนก็ได้เก็บแล้วล่ะค่ะเปลี่ยนทิศทางน้ำแล้ว ปล่อยน้ำลงคลองหน่อยๆ ข้างหลังเท่าตามพุ่นเนาะ ปีนี้เราบ่ได้เอาคลองน้อยๆนั่นค่ะก็เลยปล่อยน้ำลงทางพุ่นได้เนาะ
ล้างข้างหลังก็ดันมาบ่ ล้างผู้รถบ่ก็ดัน ล้างผู้โม่เห็นมาบ่
<laughs> ภาษาเออ แม่นยังเกาะ
ยังก็ลักที่รถมันเด่นมานำมันบ่ ว่าอยู่นั้นที่บ่แข่งเดียว
<laughs> ปลาสวด ออกจากหอยกับแม่นกระปูเนาะ
เฮ้ย เบิ่งเบิ่ง
ปาด
เบิ่งว่ามันกระปูทะเลเว้ย
อุ้ย
ว้า
เฮากินข้าวเที่ยงอยู่นี่จักคาบแล้วนี่เฒ่าปาด
สองขับสามขับแล้ว
สองสามคาบแล้วเนาะ สิกี้ปูแม่นบ่
จีปู
เอ้าข่อยจองงามมันเด้อกามมันเด้อ
อะ เดี๋ยวเอาไปให้
ใหญ่แฮงพุ่นน่ะโอ
บ่ให้ดอกบ่ให้ดอก
้
ได้มา
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก <laughs> ใหญ่แฮง
ปาด เอาไปปล่อยอุบลเนี่ยเป็นหยัง
ซ้ำสิได้เมื่อมันสิบ่เป็นแนวอื่นก่อนบ่ปล่อยลงท้องก่อน
เออ ปล่อยลงก่อนเดี๋ยว
ปล่อยลงท้องซะก่อน
โทรกามไหม
ไปใส่เอาอยู่ในหัวอยู่
เดี๋ยวถ้าให้มันเป็นทานก่อนเนาะจังกีเนาะ
เนี่ยจีเหลือง
ต้มปลาแล้วเนาะกินข้าวเที่ยงเฮาพุ่นน่ะองลีจัดการแล้วทางคุณคั่วปลาต้มปลาคอตัวงามๆเลยเฮาจักสองโตสดน้ำร้อนๆ
มันหลายรอบเนาะแล้วว่าอยากให้อันนี้น้องเฮ็ด
จัดการก่อน
แต่คุณขอเสือตัวนึงเอามาให้เมียมาท่าน
โอ้ย
เมียใส่
สุกแล้วแม่นบ่
พอตัวนึงก็บ่เข็งไง
เดี๋ยว
มันต้องทุบเด้
ของก้นนั่นล่ะ
โอ้สุกคักๆแล้วบัด
ติดนี่แกไปเพิ่นอีกเด้
แกะกระดองมึงล่ะเฒ่า
มันสิแกะกระดองให้
เพราะว่าตัวนั้นมันต้องหา
แวะไปเพิ่นอีกเด้
บ่
แนวทุบ
ใช่แล้วเท่านั้นวะมันบ่ได้หลายเด้ล่ะ
เออ เพราะว่าข่อยว่าโอ้แม่ว่าสิจอ้ดให้เอาปลาให้
โอ
มันตัวนี้นะ
เล่าน่ะ เด็กน้อยเอาปลาให้กินไปเอาให้
อุ้ย
เดี๋ยวจัดการให้
แล้วให้แล้วว่าซั่น
สีมึงล่ะเฒ่าคือเหลืองอุ้ยหุ
ที่บ้านเขา
มึงเนี่ย
ยค่ะ
บ่ทันให้สิเอาปลา
ขอเอาตัวไม้ได้เจ้าเด้อ
มาให้กิน
ตัวดีซิมก่อน
เอาให้เราอีกรอดพอดี
เอาให้แล้วให้แล้ว
โอ้นี่ไหม
ปนพอดีอิหยังน่ะ
ว่าซั่น
นี่นะ
ให้สำนันนิดหน่อย
มึงสิวีให้เบิ่ง
มันจะเสียไปให้แล้วก็แล้ว
มันปูอู้เหลืองอุ้ยหุย
อืม
ของสองตัวพุ่นน่ะ
ลวกปากเด้
อืม
มันสุกอยู่เด้เนาะ สุกบ่ยากดอกกระปูนี่ คันได้กินปูนี่เนาะ มันวะ
มัน
ของมัก
ผู้อื่นห้ามแย่ง
<laughs>
เหลืองอุ้ยเลยไหม
บ่ปูนี่
มันเหลืองอุ้ยหุยเลย
โอ้โห ปูทางนี้
แข็งเทวะ
โป่งใส่ตาซะเนาะ
หักบ่ออก
โอ้ยทางผมยังไงเพิ่นว่า
<laughs> มันตัวใหญ่เนาะคนละอย่างกันเลยเด้กับกระปูหน้าบ้านเฮาแหม
หูอุบลยังไง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวว่ะ <laughs> กัดได้บ่นี่เฒ่านี่มันแตกแล้วนี่
มึงกัดน่ะ
อ๋อแถวหักแล้วผูดอน เปาะเลย
หยาบบ่
หมูบ่หยาบปานใด
บ่หยาบซ้ำปูอุบลดอกว่าติ <laughs> อุ้ยเนื้อมัน
เดี๋ยวจะพาไปใส่เย็นใส่รอบ ข้างขางห่วยโอ้ยมือละ10
โอ้ยเอาไป
อุ้ยขอตัวนี้ขอ
เอาไม่อันนี้เฮ็ดบังขลามได้บ่
มือค่ะขาวๆเลย
เนี่ย
เนื้อปู
นี่นะข้างนี้นะ
โอ้เนื้อไหลแห้งไป
บังขลาม
แซ่บขย้อนลูกสาวข่อยมากกินดอก
อืม อืม
แซ่บเนาะ
รถมาก รถเข้ามา
แขวหักซะเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนเฒ่า จี้กินเลนทาเด้อ
นี่
ล้วนเนาะ
ล้วนใส่ขี้เพียได้เนาะ
ล้วนใส่เพียเลย
โอ้โห
ข้าวเที่ยงเฮาคนๆเลยเฒ่า บ่เอาสุกแห้งเด้
ไปเบิ่งเด้อหามีแล้วเอาไปเบิ่ง
สุกแห้งบ่แซ่บ
เอาละเอา
คนล้วนสิลงเนาะ
เอาเออแม่นพอแตะลวกๆนะ
ลงมาเสียบ่ ทำบ่เอาก็เอา
แต่ก็อย่าให้มันแดง
หมู่บ้านโทรมาหา
แล้ว
ลวกอีกเถอะ
ข่อยหมู่บ้านเขาบ่รับ
มันก็ขมแซ่บปานหยังแล้ว
ยังคือบ่รับเรา
คักยังเลยเนาะ
เอาลวกใส่กับเพียไหม
พูดความมารับเหมือนต้องได้แล้วความปากความเบากันครับ
ต้มปลาก็ เดือดพักๆๆๆๆเลย
นะอันนี้
ใส่มันตัวแซ่บ
นอสุ
โอ้ย ใส่แจ่วเฮาอยู่ไส
โทรมาจากซั่นล่ะ
มันสิลงห้วยแล้ว
จักบาทเบิ่งก่อนนะ
คันบ่กัน
ข้าวเถอะ
คือข้นดีแท้
เออ จัดไป
แล้วเอาละพันดิพันหนึ่ง
ขมอ่ะ
เฮ็ดลองมึง
แจ่วไหม
ร่วมกันกับวันนั้นเลย
ขอทาน จุบ่เนี่ย
นี่อันนี้ไม่กระจุก
แต่แล้วเราบอกเอาเบิดทุกสารนี่
ยังไงก็ยังไป
พักเลย
เฮ็ดสองจานบ่ต้องเอาน้ำมันได้
มันบ่
อืม
เคี่ยวแต่อันนี้มัน
ว่ากันนี่แม่ประสาทเนาะหมู่ประสาทแล้ว
เออ
เอา
ก็อีโม่ไปกับยิงหน่อยกับอีอันน้องเยี่ยมกับน้องสแตมหมาขาบกองเขาคูนเด้
เอา
ได้สองจานอ่ะ
บ่พากันเมียนเด้ ไปเบิดทั้งสองกอง
โอ้น้ำขี้เพียบ่เอาติบ่เอาไปสดบ่
บ่เอาแต่ตอนมัน
เออไปอีโม่ไปอยู่บ่ไปกับแม่แม่ไปขายปลา
โอ้แซ่บ
แม่บ่ได้ไปแม่ค่าขายปลา
นี่ บ่ได้ไปว่าบ่
อาหารเสือมื้อนี้ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ
มันจะแก้วเพียวเนาะขมดีแก้ว
มาครับมา
เฮากินข้าวอยู่นี่ สองมื้อเนาะ สองมื้อกับมื้อคืนคืนหนึ่งเนาะ
กับปลา
แต่ว่ากินข้าวเที่ยงรอบนี้แล้วเก็บปูเก็บปลาแล้วก็กลับนั่นล่ะ
ครับปลาเฮ็ดงานปลา
ยกสุดท้ายแล้วนะ
น่าจะเป็นคาบสุดท้ายของมื้อนี้อยู่นี่แล้วล่ะเก็บปูเก็บปลาแล้วก็เมื่อน่าจะแล้วก่อนค่ำอยู่ดอกพยายามเร่งให้มันแล้วก่อนค่ำก่อนมืดเนาะปีที่แล้วนี่ก็จนเท่าค่ำแหม
พี่กายมืดแล้วพี่กาย ปีนี้บ่มืดหรอก
เออ
เดี๋ยวไปเก็บปลา
เพิ่นได้กินแนวแซ่บว่าเท่าต่ำพ่อก็ฮู้ใจ
จ้อง จ้องแต่แนวแซ่บ
คันชนะ
ลูกคักเด้เนี่ยแจ๋ว เอากินข้าวกินน้ำก่อนค่ะลุยเก็บปลาต่อเฮาบัดนี้
ของแท้
สวดเอาเด้อตุ่ม ที่เป็นแม่กิน
นี่ละตั้ง
โอ้ย โอ้ยมันจะซับบ่ล่ะ
ๆนี่เจ้าน้อง
โอ้มันอยู่ในนี่เบิดเอาได้บ่เอาได้บ่
เงี้ยมัวได้นี่ตัวนี้
เอาไปหา
เออโอ้บ่ใหญ่ซ้ำตัวแรก
อุ้ย
นั่นบ่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ซ้ำๆกันล่ะ
งามงามงาม
อยู่ในนี่เบิดป่า
หัวบ่
โอ้ ตุ๊อีกแล้ว โอ้ดู อยู่ในหญ้าก็ยังว่ามันหาหม้องรีเอ้า
โอ้ ย
ทะลุมาพุ่นอยู่บ่ฮึ คนละตัวบ่
ลูกโต
เออ
มันนี่มันอยู่นี่มันออกจากนี่
ตัวนั้นตัวใหญ่เด้นั่น
นี่
อืม
บอกมันไปแล้ว
เห็นว่าตัวบ่ได้ใหญ่ปานนั้นเด้นี่
จุกรัดอยู่ไหมบ่
ตอตะเคียนตัวนี้ มา
โอ้ยคุณใส่มาดอกให้มันเตะมาให้เตะก่อน
เอาขึ้นไปเทบ้าง โอ้โห ปลาตุ่ม สู้ดาขึ้นมา โมไม่เบาๆได้นี่
มาสำรองกันไว้คือดอกเพราะว่าตัวนี้มันห่อนเร็ว
ว้า ไปฮะ
โอ้โลกกะเกือบ
โอ้ ตัวงาม
โล
เอ้ย
อยู่
กินข้าวแล้วก็ได้บายของใหญ่เลยเนาะ
มันโลเอ็ดคุณว่า โลเอ็ด
โลหนึ่ง
ลวนลวนลวนคือมาบ่นี่
จับตรงนี้
โอ้โหหนังยังเหลืออีก
เฮ้
หนึ่ง
ย
โอ้ย
9 ขีด
ทีละแผ่นทีละแผ่น
อยู่นี่ โมเมน
ผมไม่ได้กลับข้อเลยเหรอ
แม่นบ่
โอ้ยพอใหญ่เด้อ
ที่อยากกระช่างสั่น
โอ้เป็นโล
แม่นบ่ เดี๋ยว
เนี่ยเหรอ
โอ้ยตัวนึง
โอ้แม่นอีหลีพ่อใหญ่อีหลี
ถ้านี่ก็รักษาดีๆเลย รู้กันไหม
โอ้ยมันหยาเนาะ เมื่อสัมผัสแล้วมันตื่นเลยดิ
โอ้ดุ
โอ้ไม่โดนไม่ได้ต้น
โอ้ย
โอ้โลเทิร์นโลเทิร์น
ตัวใหญ่ดินดีแท้ สองสามรอบ
อัพ อัพขึ้นเอินโลเทิร์น เฮ้ย
โอ้
ไม่
เป็นโล
พูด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 ไกลไป ไกลไปแล้ว
เนี่ย
ปลาอีหยังนี่ปลาโด
ปลาอีหยังคือ ปลาโดบ่ปลาด
โอ้มีหอดปลาโดบาดนี่
มาตัวใหญ่แท้
สุปีมีบ่นอบัด
ขนาดมีปลาโดนี่ มันโมเมนต์มันโลครึ่งพุ่นบ่ปลาโดตัวนี้
กินพื้นที่ไปแล้วปลาโดตัวนี้
กินฮอดปลาตัวอื่นพุ่นแล้ว
ปลางาม
แม่เบิ่งปลาเข็งตัวนั้นมาโพดแท้
ปลาอ่อนเอเล่ดี
ใหญ่แฮะ
ใส่ปะ
ปิ่งแน่เนาะ ปาด บางครั้งนี้รอบล่าสุดที่เฮาหามาเนาะ ปลามีแต่ตัวงามๆเลย พุ่นน่ะ
เดี๋ยวมันยังบ่ทันอือดีเนาะ
10กว่าโลก็เป็น20โลได้บ่นี่แม่
สิบ่ได้อยู่เอา
เฉพาะม่วนตัวใหญ่เด้บ่เกี่ยวกับตัวน้อยๆโคโลเคเลอีกเด้
เบิ่งเด้อ1 2 3 4
ตัวละโลก็4 5ตัว6ตัวแล้ว
ตัวละโลก็มีหนึ่งสองสาม
โลกว่า
กับอันนี้เฉลี่ยใส่หนึ่งสองสามสี่ห้า 5 โล6 โล 7 โล8 9 10ประมาณ
10โลประมาณ10โล เดี๋ยวมันจะมีคนมาซื้อเอาอยู่นี่เนาะตอนที่แม่เอาไปขายในบ้านน่ะเพิ่นเอาปลาดุกไปละ4 กิโล นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิออกมาเลือกเบิ่งเอาปลาคอนำอีกโอ้มีแต่ตัวงามมันแล้วได้นี่ รุ่นกันอีกยาวๆให้ได้หลายๆเด้อเนาะ
คือบ่ตัวน้อยไปโลด มันกินคาบเดียว ตรงโลบ่
6 ขีด นี่ล่ะเออพอดี6 ขีด
6 ขีด100
อันนี้ก็ร้อยอันนี้ก็ร้อยอันนี้360
อันนี้ก็มันจ้า
จะเอาอัน นี่เนาะอันนั้นกับอันนี้น้ำกัน
เอออันนี้100
จ้า ขอบคุณหลายๆออกมาซื้อฮอดหมอง
เออทุกข่อยว่าอยู่เอาเพิ่นคือบ่รับโทรศัพท์มันโทรไปสองเที่ยแล้ว
เออฮอกไปค่าเฮ็ดอีหยังอยู่ทั้งพี่ลงไปโทรศัพท์ผ่อนว่างไว้ทั้งใต้
เออเพิ่นค่ายากอยู่เตี้ยมันจับเลยแรงๆโทรไปอีกแล้วมันจับปลานี่ก็ยังจะมวนบ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นบอกว่าปลาดุก
ใส่ข่อยซื้อไป3 โล 4 โลซื้อก่อนเหรอเด้
ซื้อแล้วเขาจังว่าจังฟัง
เลยโทษจังได๋ก็
เหยียบลงไปนี่โอ้ ไฟผ่านกับโอ้ เราไปดูเนี่ยก็ไปผ่านไป
บ้ากำลัง
ยำลงไป พุทขาดิ
ขี้ตมหอดขาโอ้ยเลยแม่
แนวเล่เด้มันเล่นหญ้ามันเล่
เฮ็ดจังได๋จังสิเอาปลาเบิดนี่ บ่มีทางเบิดเลยเนาะ
เอาเบิดตัว
มันตมมันเลิกแห้ง
ข้าวหาผู้เดียว
ก็มีว่างามคนเด้บางสาเฮา
โอ้ยเนี่ยเจ้าสาทุนแล้ว
อ๋อเบิ่งตัวนี้ มึงเทียบกับตัวอื่นด้วย
จุกเฮ้ย
ไหนได้บ่
สองตัวสาม
โอ้
หลายแห้งหลายแห้ง
ป๊อดยังไงพวกเนี่ย
สันคูรูเลย
เบิ่งสามตัวแล้วรถนอนเคียงข้าง
อ้วนบาดบักจำ
ว้ายแม่
ดีว่ะ
ต้นไปเต้ตุ้มสนุกเลย
โอ้
สันคูรูเลย
แม่งูบ่
งูเหลี่ยมมา
เฮ้ยเอาไปต้มลองดูเออไปย่างลองมึง
บางทีบางทีมัน
กินเอียงมาสักอย่าง
ว่าสิเนี่ย
โอ้โหอ่ะคู่เป็นคู่ ดึงลงมางัด
ได้เป็นตู้ งัดงัด
เอาไหมครับ
เห็นล่ะ
ให้ปล่อยขาดเท่า
แล้วตัว
อุดเอายิกยังเหลือ มาเลย
ตุ่มเตอเลย
อ้วนแบบนี้อ้วนไม่นานไม่นอนเด้
โอ้
โอ้ โหมันสองพอนั่น เดี๋ยวท่าหน่อยกัน โอ้ยเสียงดังซื้อโล่โล่อัพอยู่ มาขอหอด เต็มคาราเบล
ใหญ่เลย
โอ้สอง สามคุณอ่ะ
มันแบบมันดินบ่
บ่คนละตัวขึ้นไปคนละทางเลยเดี๋ยว โอ้ยเอาตัวก่อนยังไงมันยัง ค่อยค่อย ค่อย ปวดนั่น โอ้โหเนี่ยมันดินแล้ว โอ้ยตัวขึ้นมาใจดีเลยวะ โอ้ย ของไอ้ใหญ่เลยครับตัวนี้
เพื่อขนาด
ตัวของตัวสองมันหนาวหนาว เดี๋ยวอีกที่ป่าตั้งแต่นะมันเลิกมันเลิกนั่น
หมดตัวนึง เห็นปะ โอเค
สุดท้ายเราห้องแต่เชือกนี่
สูบรอบสุดท้ายค่ะ เหลือแค่บวกตรงกลางนี่แหละน้อยเดียวเนาะเดี๋ยวเคลียร์ แล้วก็แล้วล่ะค่ะเพราะว่าขอบทางแล้วล่ะเหลือแต่เก็บร่องกลางนี่แหละ เดี๋ยวน้ำขึ้นสักหน่อยค่ะ
ได้ปะครับ
ว้าฉันได้ปลาไหลใหญ่
เก็บโทรไปนำเลยพวกข้างล่างเคลียร์ปลา ท่านเลียวค่ะ ตะเวนอยู่ปลายใหม่นะ ลือขึ้นแล้วก็อันหอบลงคือเก่าเนาะเอาไว้ให้มันปลาสน <laughs> โมเมนหยังดอกน้ำหามีดผ้า เฮ็ดผ้าเสียไว้อีกแล้วดวงหนึงไปแต่ละหม่องนี่ต้องมีแนวไว้เป็นที่ระลึกตลอดเลย
มีของฝากดิ
ของฝาก <laughs> ดึงดีๆดึงดีๆอย่ามาทำส่งเบิดแห้ง
เด้อเอาปลาซิวเตอร์
โอ้ย
อ๋อตัวปลาไม่คืออ่อนซ่อนใช่ปะกูด่าไอ้คือ
เออเฮ้ย
นี่แค่ส่วนหนึ่ง
ตัวนี้มันคืออ้วนผิดปกติเดียววะ
เออจังว่าอยากเบิ่งทองมันนี่นะมันกินอีหยังนะ
มันกินหูตาเตียยังวะ
มันบ่ได้กินงูดอก
หูตาเตีย
มันเป็นคือตุ่มกับเถาต่ำเลย
อ้วน อ้วนขึ้นในตุ่มแล้วนะ ออกทาง
เป็นโรคตับ
เอาอีกอันนึงอีกอันนึงเฮา
ไปย่อมาอีก
เดี๋ยว
มันใหญ่กว่าหมู่บ่ตัวนี้
เอาอีกรอบนึงครับ นั่น มีเพื่อนกับคัดไว้หลายเติบอยู่ดิ อันนี้คือซุ่มบ่คันคัดเนาะ
แม่น
โอ้ยป้าดันดาเจ้าน้องมาเนี่ย ไอ้ตั้ม
เออโลเจ็ด
เอามือเลยไอ้ตั้ม
โลเจ็ด โลบ่โลเจ็ดบ่
บ่หา
บ่ฮอด ตั้งใจเดี๋ยวใหญ่กว่านี้
ว่าน่ะขิง
คุยแห้ง
เอา
อ้วน
โอ้ตัวนี้แม่
ว่า
มันจะบ่แคมโบ้ตัว
โอ้ไข่มันดิ
คือเจ้าแห้งเนาะเถาเนาะ
ไข่มันเนี่ยบ่มีหยังในท้องเลย
บ่ไขมัน
เคยคิดว่า
อ้วนเมียงปานนั้นบ่
ลงพุง
มาบัดนี้ไอ้ กะละมังสีอันนั้นเฮาคัดตัวใหญ่ใส่เฮา
คัดปลาบัดนี้
กะละมังเขียว
เนี่ยออกไปชัว
ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวลงนั่งลงบ่อ๋อนี่ใหญ่กว่าหมู่นี่
เขายังคัดตัวใหญ่ไปอีกหลายตัวอยู่บ่จักตัว
ม่วนนี่ไหมมาโพดแท้
หลายเล่นบ่
ของ
ปลา
คุณน่ะ
คือทองในตุ่มในเตยนะ
โอ
ลก้เข้าท่วงตาแม่อีกแล้ว
ย เอา
อุ้ย มาโพดแท้
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ใส่อีกอยู่
เทใส่กันเลย
บ่แพ้ปีกายปีก่อนเลยว่ะ
เออบ่แพ้บ่แพ้
ได้ขั้นหัวปลาที่มา
อันนี้หมายถึงว่าปลาเฮาเหลือจากขายแล้วมันบ่นี่ เฮาไปขายส่วนหนึ่งเลย
ส่วนหนึ่งอุ้ยออกแล้วข้างหลัง
สุดท้ายได้ส่วนหนึ่งแหละ
แม่เอาไปขาย2-3รอบแล้ว
มันจะเป็น
มันติ่งกันแล้ว
โอ้เต็งกันแล้ว
โอ้ยอ่อนซ่อนแล้วอ่อนซ่อนอีกปลาม่วนนี่ไหม นี่แค่ส่วนหนึ่งเด้นี่ม่วนตัวใหญ่ๆมันนี่ยายเลือกไว้แล้วอยู่ถังสีน้ำเงินพุ่นอีกก็บ่น้อยเลย
สโลบ่ได้เบิ่งเลยเนาะ
โดยากไปดอก
ม่วนนี้เดี๋ยวเราคัดใส่ค่ะถึงปลาดุกปลาคอมีแต่ตัวงามๆเลย นี่แค่ส่วนหนึ่งแม่ก็เอาไปขายได้เงินหลายพันเติบแล้วคือกันเอาไปขาย2-3รอบแล้วเพิ่นมาซื้ออยู่น้ำคูห้วยก็มีคือกัน
เดี๋ยวจังเทใส่ใส่หมู
เดี๋ยวจังไปเบิ่งทั้งเทิงนำกันอีกค่ะหลายเติบ
จังเพิ่น จังเทใส่เอาปลาคอก่อนน่ะ
ได้หลายๆแนวนี่ก็คิดยากอยู่เนาะพ่อเนาะ คิดยากนำผู้ไปขายคันผู้เอาไปขายบ่ฝีมือแน่ก็ขายบ่ได้เดะ
มันบ่แม่นอยู่สาเฮาจับไปขายทีละตัวเนาะ
อันนี้มันได้มาทีเดียวหลาย
พู้นน่ะ ได้มาแนวนี้ต้อง คนเอาไปขายนี่ต้องสุดยอดอีหลีจั่งสิระบายออกทันเทิงปลาใหญ่ปลานี่เลย เอาเก็บปลาดุกออกใส่กะละมังนี่เฒ่าจั่งเอาไปใส่ถังตัวสีชมพูบัดนี้ โอ้
มันยังว่าตีจาก
พู้นน่ะ เตยกำลังคัดปลาสิเอาไปฝากเฒ่าพ่อเจ้าข
เจ้าที่ของแท้
องนานำอีกเจ้าที่ของแท้นี่ม่วนนี้เป็นปลาตัวใหญ่เนาะค่ะอุ้ยตกใจเบิดใส่น้ำลงไปนำค่ะย่านมันทับกันเนาะปลามีแต่งามๆค่ะสระตะเคียนมายามใดก็บ่เคยผิดหวังเนาะ สาในตำนาน สาที่มีตำนานแล้วก็เป็นสาแห่งปีเนาะ
นี่ครับ
เออ
มาย่ำใดบ่ผิดหวังอยู่เจ้
แม่นปีนี้เหมือนจะหมานกว่าปีที่แล้วเนาะเพราะว่าแม่ก็ทยอยขายไปแน่ล่ะเนาะ
ลอง
เออ
ขนาดขายไปหลายเติบเลย
เดี๋ยวขึ้นรถ
ซุ่มมาตุ่มเอา
อืม แม่นอยู่
อะไรเย็นๆเด้
ปลาไหลก็ ไปปลาไหลก็เบิดแล้ว
เออ
ขายไปแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ ไป
พอกันไหมสาหนา
เอาปลาไปให้แม่สางขายเฮา
เอาเอาเอาเสียบ
อุ้ยตุ่ม